ชีวันน่ะก็รีบวิ่งวิ่งลงบันไดมาเลย แล้วตอนที่กับกำลังเจ้นลงบันไดมาเนี่ย ก็เห็นคู่มั่นคนนั้น <laughs> งูคู่มั่นเนี่ยนะเงยหน้าขึ้นมามองอยู่ แต่ว่าสายตาที่เขามองชีวันน่ะเขาไม่เย็นชาเหมือนเดิมแล้วจ้า แต่มองชีวันแบบหวานมากหวานแบบฉันไม่ต้องการปิดอะไรอีกแล้วอย่างเงี้ยแบบ กรี๊ด <laughs> อีพี่ไม่ต้องแอ๊บอะไรแล้วไงคะ ไม่ต้องแอ๊บแล้วน้องเรียนจบแล้ว คือแบบมองแบบหวานจนชีวันอะ ขาพันกันเอง <laughs> แล้วก็สะดุดจ้าแล้วก็ตกลงมาในอ้อมแขนของคุณสรุต <laughs> ขอยาดมหน่อย ตกลงมาในอ้อมแขนของคู่มั่นตัวเอง ขอออกซิเจนหน่อย คุณสรุตก็แย่ว่าเอ้ยเบาๆดิฉันไม่อยากไหลหลุดอีกแล้วนะ <laughs> คุณป้าเกตเห็นแล้วก็อ่ะเจอกันแล้วใช่ไหมอ่ะก็ปีกตัวไปเลยบอกว่าเออเคลียร์กันเองนะ <laughs> ป้าไม่ยุ่งแล้ว คือตอนนั้นเนี่ยชีวันก็จิตหลุดแล้วแบบทำอะไรไม่ถูกอ่ะแบบโวยวายว่าเอ้ยไหนไหนคู่มั่นชีวันอ่ะ <laughs> ไหนไหนคุณสรุตก็บอกว่าก็ยืนอยู่ตรงหน้าเธอนี่ไง อีพี่นี่แอบผิดหวังนะเพราะว่าคุณพี่เนี่ยหวังจะให้น้องอ่ะกระโดดหอมแก้มตอนรู้ความจริง โอ๊ยโอ๊ยลุงคะเขาจะทำแบบนั้นไหมเนี่ยฮะไปหลอกเขาไว้สักขนาดนั้นน่ะ เราก็กลายเป็นชีวันเนี่ยนะทั้งทุบ ทั้งฟาด คุณจะรุดแทนบอกคนใจร้าย ปล่อยให้เข้าใจผิดไปได้ยังไงทั้ง2 ปีฮะรู้ไหมว่าชีวันน่ะต้องทนกับอะไรบ้าง <laughs> คุณสรุตก็ยอมให้ทุบจ้ะถูกค่ะคุณพี่ต้องยอมให้น้องทุบนะคะ สมควรทำกับน้องไว้ขนาดนั้นน่ะ แล้วก็ปล่อยน้องทุบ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 จนหมดแรงจนแบบน้องหมดแรงแล้วก็ดึงน้องเข้ามากอดกรี๊ด <laughs> บอกชีวันว่าฉันน่ะไม่อยากให้ชีวันฟุ้งซ่านนะเธอน่ะยังเด็ก เป็นนักเรียนเนี่ยก็ไม่ควรริรัก โอ๊ยแต่คุณพี่เนี่ยก็ให้พ่อแม่เขาไปขอเลยนี่นะคะ <laughs> น้องเขายังไม่จบเลยนะคุณพี่แบบ ให้คุณพ่อคุณแม่ไปขอน้องเขาลับหลังเลยนะคะเนี่ย ชีวันก็เถียงว่าเอ้าเอาแล้วถ้าชีวันไปรักคนอื่นน่ะแบบ2 ปีที่ผ่านมาเนี้ย คุณสรุตก็บอกว่าไม่มีทางไม่มีทางเพราะฉันน่ะติดตามเธอผ่านจดหมายตลอด ทั้งจดหมายของเธอที่แบบว่าเขียนส่งมาหาคุณสรุตเองแบบในฐานะผู้อุปการะนะแล้วก็ จดหมายที่เขียนหาทวดอ่อนด้วยเพราะว่ามีคุณรณภูมิเป็นสายให้อยู่ค่ะ <laughs> ทุกคนยังจำได้เนอะว่าคุณภูมิเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าจะอ่านจดหมายทวดอ่อนฟังเป็นคนเขียนจดหมายทวดอ่อนอย่างเงี้ย เป็นสายให้คุณสรุตด้วยว่าแบบเอ้ยมีหนุ่มคนไหนมายุ่งกับชีวันหรือเปล่าชีวันก็อึ้งไปเลยจ้ะ โอ้โห โอ้โหท่านเลขาเนี่ยนะใช้ความสามารถทางการทูตในทางที่แบบ สุดๆ แล้วก็ อีพี่ก็งงแงอีกว่าฉันรอเธอมาตั้ง2 ปีนะชีวัน เธอจะมาน้อยใจอะไรเนี่ย จดหมายเนี่ยฉันก็เขียนหาเธอทุกเดือนนะ ชีวันก็บอกเขียนแข็งทื่อแบบแข็งเป็นท่อนไม้แข็งเขียนมาแบบเป็นทางการทุกฉบับเลย คุณสรุตบอกว่าแต่ฉันส่งจูบผ่านจดหมายไปทุกฉบับนะ <laughs> โอ้ยลุง ลุง <laughs> เชยมากลุง <laughs> แล้ว ทุกคนจำกันได้ไหมว่ามีอีกคู่หนึ่งนะที่น่าจับตาอยู่ จนคุณสรุตต้องเตือนชีวันว่านี่รีบๆตอบรับรักฉันนะก่อนที่คุณภูมิจะแซงหน้าไป คือในตอนนั้นเนี่ยคือน้องดารันลูกสาว ของชีวาเนี่ยก็เริ่มโตจนวิ่งเล่นได้แล้ว แล้วน้องเนี่ยก็วิ่งซนจนพี่เลี้ยงหาไม่เจอ แต่คุณภูมิเนี่ยจะได้ยินเสียงกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งออกมาจากดงดอกไม้ในสวน แล้วก็เข้าไปตะครุบน้องแบบเฮ้จับได้แล้ว แล้วก็แบบชูน้องขึ้นแบบทุกคนนึกภาพออกไหมเหมือนแบบ เวลาแบบอุ้มเด็กแล้วชูขึ้นแล้วก็แบบหอมแก้มน้องทั้งซ้ายทั้งขวา แล้วแบบทำเหมือนเป็นเหมือนเป็นพ่อเลยอะเนาะ คือคุณภูมิเนี่ยมักจะได้ยินเสียงกระดิ่งแบบกุ้งกิ้งกุ้งกริ้งเนี่ยมาจากน้องดารันตลอดเลย ด้วยเซนส์หรืออะไรก็ตามเนี่ยคือตั้งแต่น้องยังแบเบาะเลยแบบยังแบบต้องอุ้มอยู่นะเจอน้องครั้งแรกเนี่ย พอแบบว่าได้อุ้มน้องเนี่ยก็เป็นลมไปเลย คือ แบบเหมือนตอนเจอชีวาแล้วในภวังค์นั้นเนี่ยก็ เห็นภาพตัวเองอะเล่นกับเด็กคนนี้ แล้วน้องอะก็เรียกคุณภูมิว่าพ่อ ทั้งที่ตอนนั้นน่ะน้องยังแบเบาะแบบน้องยังพูดไม่ได้ด้วยซ้ำอะ แล้ว กับชีวาเนี่ยก็เหมือนแบบเริ่มรู้สึกมากกว่าพี่น้องขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าไม่ใช่ความรู้สึกหวือหวาอะไรนะแบบมันค่อยๆสะสมมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะจากที่เจอกันครั้งแรกที่อิตาลีอ่ะเนาะแบบได้ช่วยชีวิตขึ้นมาจากน้ำจนแบบตอบตัวเองได้ว่าเพราะอะไรแบบถึงแบบต้องไปหาคุณสรุตที่โรมแบบณตอนนั้นความรู้สึกมันยังบอกไม่ได้นะแต่รู้แค่ว่าต้องไปอ่ะแต่ตอนนี้ตอบตัวเองได้แหละว่าแบบทำไมต้องไป จนแบบเกิดเรื่องราวต่างๆมากมายขนาดนี้ โน้ตนิดนึงว่าคือในหนังสือเนี่ยไทม์ไลน์ไม่ได้ทับกับดารัสเลยนะคือแบบเหมือนส่งต่อให้กันอะ แบบจากแต่ว่าส่งต่อให้กันจากตอนที่ช่วยขึ้นมาจากแม่น้ำไทเบอร์นะ ในหนังสือเป็นแบบนี้นะ พูดแล้วโมโห <laughs> อ่ะ ตัดภาพมาที่พระเอกนางเอกของเรา คุณสรุตเนี่ยพาชีวันไปกราบทวดอ่อนด้วยกันในฐานะคู่มั่น <laughs> ชีวันเนี่ยก็ขอโทษคุณทวดก่อนเลยบอกว่าขอโทษนะคะที่ชีวันเป็นกรรมเทพที่ไม่ได้เรื่องเลยอะค่ะ <laughs> จับคู่ไม่สำเร็จ คุณทวดก็ขำบอกเนี่ยนะ แม่ ถ้ารู้ว่าจะเป็นแบบนี้นะฉันไม่วางแผนซะให้ยุ่งยากหรอก ถูกค่ะคุณทวดถูก คุณสรุปก็บอก no no ไม่ไม่ครับคุณทวด ถ้าคุณทวดไม่ให้ชีวันวางแผนแบบนี้นะ ผมคงไม่ได้เห็นอิทธิฤทธิ์ชีวันขนาดนี้หรอก ก็จริงนะ คือที่ใกล้ชิดจนรักกันแบบนี้เนี่ยก็เพราะแผนเรื่องชีวาเลยนะ แต่ว่าชีวันเองเนี่ยก็ยังแบบเหมือนน้อยเนื้อต่ำใจอยู่ว่าแบบเอ้ย คุณทวดไม่ผิดหวังใช่ไหมคะ ที่ได้ชีวันเป็นหลานสะใภ้เหลนสะใภ้แทน คุณทวดก็เอ้าทำไมฉันต้องผิดหวังล่ะ จากที่ฉันรู้จักเธอมาตลอดที่เธอเขียนจดหมายมาหาฉันแบบตลอดเนี่ย ฉันรู้ดีว่าเธอเป็นคนยังไง แล้วก็ไม่แปลกใจหรอกนะ ที่คุณสรุตอะรักเธอ แบบใครอยู่ใกล้เธอก็รักเธอทุกคนนั่นแหละ แหมคุณทวดค่ะ ชีวันจะลอยแล้วนะ <laughs> แบบฟังแบบนี้เนี่ยชีวันก็ซึ้งแบบ กอดคุณทวดน้ำตาซึมเลย แล้วคุณทวดก็หันมาหาคุณหลานชายค่ะ <laughs> คุณหลานชายตัวดีว่านี่เราน่ะ ล้าหลังคนอื่นเขาไปไกลแล้วนะ ต้องรีบแล้วนะ ทวดอยากเห็นหลานชายรุดเต็มทีแล้วแหมคุณทวด พูดต่อหน้าชีวันแบบนี้น้องก็เขินแย่เลยนะ ส่วนคุณสรุตนั้น ชีตะบะแตกเต็มรูปแบบค่ะบอกครับ ผมมาปล่อยชีวันวิ่งเล่นมา2 ปีนะ จากนี้เนี่ยเป็นเวลาของผมบ้างแล้วครับ <laughs> คือ ที่เปย์ให้น้องเที่ยวทั่วยุโรปขนาดนี้เนี่ยคือแบบให้น้องใช้ชีวิตสาวโสดให้เต็มที่ใช่ไหมคะแบบจากนี้ไปนะชีวันเอ้ย <laughs> ชีวันเอ้ยไม่รอด อ่ะ ออกมาจากเรือนของทวดอ่อนแล้วเนี่ย ชีวันก็เอาแต่ดูกำไลที่คุณทวดให้มา สวยจังเลย <laughs> สวยจังเลย ก็คนมันเขินนะจะให้ทำยังไงมันก็แบบหาอะไรดูโอ๊ยกำไลสวยจังเลย จนว่าที่สามีงองแงแล้วนะ บอกว่านี่เนี่ยคนเนี้ยชิ้นเนี้ยคุณทวดก็ยกให้เธอเหมือนกันนะ ไม่น่าสนใจเท่าที่อยู่ในมือหรือไง <laughs> ทำไมลุงเขาขี้น้อยใจจังอะคะ คุณสรุตเนี่ย ก็จับชีวันหมุน หันหน้าเข้ามาหาตัวเองเลย แล้วก็คล้องเอวเอาไว้ กลัวน้องเขาหนีไปเหรอคะเขาไม่หนีไปไหนแล้ว ชีวันก็ถามแบบ สงสัยว่า เอ๊ะ คุณสรุตรักชีวันตอนไหนอะคะแบบชีวันอะหลงคิดว่าตัวเองแบบรักข้างเดียวอยู่ตั้งนาน ท่านเลขาก็เลยเตือนความจำว่า นี่ตั้งแต่เกิดมานะ ไม่มีผู้หญิงคนไหนได้ตัดผมฉันเลยนะ <laughs> แถมยังตัดให้ไม่เสร็จอีกจนผมฉันแหว่งอยู่ตั้งนาน ชีวันก็เลยโวยวายว่าเอ้าก็คุณสรุตอะมาจูบชีวันก่อนทำไม <laughs> <laughs> ท่านเลขาก็ได้ทีว่านี่ไงเนี่ยขนาดฉันจะจูบเธอเดี๋ยวเธอยังไม่รู้ตัวเลยว่าฉันรักเธอแบบ เออใช่ค่ะคุณสรุตใช่ค่ะคือ ที่ผ่านมาเนี่ยนะคนดูเนี่ยทะลุจอไปกรี๊ดมากแบบ <laughs> คุณสรุตก็ ถึงเวลาแบบเปิดเผยความรู้สึก ตรงๆแล้วว่าฉันอะรักชีวันมานานแล้ว <laughs> ถ้าไม่รักเนี่ยนะคงไม่ให้พ่อแม่ไปขอเธอตั้งแต่2 ปีก่อนหรอก แต่ชีวันก็ยังแอบแบบเหมือนด้อยค่าตัวเองนิดนึงอะว่า คุณสรุตต้องตามไม่ดีแน่ๆเลยอะที่มาชอบชีวัน จนคุณสรุตต้องปลอบแบบนี่ เลิกคิดว่าตัวเองด้อยกว่าพรชีวาได้แล้วนะ แบบฉันนะไม่ปฏิเสธหรอกว่าพรชีวาทั้งสวยทั้งเก่งเพียบพร้อมไปซะทุกอย่างเลย ใครได้ไปเนี่ยก็เป็นพรของชีวิตสมชื่อเขาก็คนแถวนั้นแหละค่ะคุณสรุตที่ได้ไป <laughs> แต่สำหรับฉันเนี่ยนะพรของชีวิตฉันอะคือชีวันคนนี้ต่างหาก <laughs> คือจริงๆนะจากที่เราแบบเราอ่านเราฟังกันมาทั้งเรื่องเนี่ย แบบที่เราได้สัมผัสกันมาทั้งเรื่องเนี่ยชีวากับชีวันอะคือเขาก็ดีทั้งคู่แต่แค่แบบมันดีคนละแบบอะ คือชีวันเนี่ยแบบก็เหมือนเป็นส่วนเติมเต็มความสดใสให้กับคุณสรุตอะเหมือนเป็นพรของแห่งชีวิตของคุณสรุตจริงๆอะ พอแล้วพอทุกคนหายใจก่อน ฮึบ ฮึบ <laughs> พอคุณพี่เขาบอกรักเสร็จคุณพี่เขาก็จูบจ้ะ <laughs> คราวนี้จูบจริงแล้วนะไม่มีเฉียวแล้วนะ <laughs> กรี๊ด สมใจกับที่อดใจมานานใช่ไหมคะทะเลขา เสร็จแล้วเนี่ยคุณสรุตก็ดึงชีวันเข้ามากอด แล้วย้ำกับชีวันอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นพรของชีวิตฉันตลอดไปนะ happy ending จ้าพระเอกนางเอกของเรา อะแต่ยังมีบทส่งท้ายอยู่อีกนะ มาถึงบทส่งท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องเป็นงานแต่งของคุณสรุตกับชีวันถูกไหม ในวันนั้นเนี่ยคุณทวดอ่อนก็มาหาชีวันบนห้องแต่งตัวแบบโอ้ยแบบวันนี้ชีวันสวยมากลูก วันนี้เนี่ยทวดมีความสุขที่สุดเลยแบบว่าถึงตายก็ตายตาหลับได้สักที <laughs> แหมคุณทวดขาก็ รุ่นนี้นี่เทวพรหมกับจุฑาเทพคู่กันทุกคนเลยนี่คะตอนรุ่นพ่อนี่คือ <laughs> ไม่ได้สักคู่หนึ่ง คือในตอนนั้นเนี่ย คนที่แต่งงานกันไปก่อนก็แบบมีลูกกันหมดแล้วอะเนาะคุณทวดก็เลยเปรยๆว่าเนี่ย วังเงียบมาตั้งนานอะเนาะบทจะเจียวจ้าวเนี่ยก็มากันที 4-5 คนเลยนะ แล้วเหล่าปู่ๆทั้งหลายเนี่ยแบบว่าห้าสิงห์จุฑาเทพรุ่นแรกเนี่ยก็หลงหลานคือทุกคนแบบว่าเหมือนโบราณว่าไว้ว่าแขนงแรงกว่ากิ่งอะนะคือมันก็เป็นคำเปรียบเปรยว่าแบบพวกปู่ย่าตายายเนี่ยเขาจะรักหลานมากรักแบบรักหลานหวงหลานติดหลานมากกว่าลูกแท้ๆซะอีกอะลูกแบบลูกตัวเองซะอีกอะ พูดถึงที่แบบมาเจียวจ้าวกันที 4-5 คนเนี่ยแล้ว 4-5 คนนี้เนี่ยเป็นลูกหลานใครกันบ้างนะ คนแรกเนี่ยลูกชายตัวน้อยของพี่เพชรกับน้องฟ้าเนี่ยกำลังขุดดินขุดทรายอยู่กับคุณปู่เหมือนคุณปู่เดะเลยคือแบบจำกันได้ไหมว่าคุณชายธราธรพี่ชายใหญ่ของเราเนี่ยก่อนจะมาดูแลธุรกิจของตระกูลน่ะก็เป็นนักโบราณคดีมาก่อนนะเนาะ ต่อมาค่ะคุณชายหมอหรือว่าคุณชายพุทธิพัฒน์เนี่ยนะคะกำลังเล่นแบบสมบทบาทหมอกับคนไข้กับหลานสาวตัวน้อยก็คือเป็นลูกสาวของคุณหมอฉัตรกับขวัญฤทัยนั่นเอง ก็คือบอกว่าหลานสาวเนี่ยก็ใส่แบบสเต็ปแบบว่าฟังหัวใจคนไข้แบบของเล่นอะนะ แล้วอยู่ดีๆเนี่ยน้องก็ง้างปากคุณปู่ <laughs> จนแบบคุณแม่ต้องรีบมาห้ามแต่คุณปู่ก็ขำเลยบอกว่าสงสัยว่าเราจะได้หมอฟันแล้วแหละ <laughs> ถัดไปคุณชายรัชชานนท์เนี่ยกำลังอุ้มหลานสาวแบบเดินไปเดินมาแบบไม่ยอมปล่อยเลย จนคุณพ่อเลยหรือว่าคุณภูเนี่ยต้องมาแบบผมขออุ้มบ้างได้ไหมคะคุณพ่อผมขออุ้มมั่ง แต่คุณปู่ก็ไม่ยอมวางเลยบอกเอาก็มีอีกคนนึงสิ หรือจะเอาแฝดแบบบ้านนู้นเลยก็ได้นะ เอ๊ะบ้านไหนได้ลูกแฝดเนี่ย บ้านคุณจักรของดิฉันเองค่ะเอ๊ะต้องของหนูพุกสิ <laughs> คุณชายพี่เนี่ย คือแอคสุดอะ แอคกับใครเพื่อนเลยบอกอุ้มหลานแฝดอยู่คนละข้างบอกว่าพี่ชายเล็กอย่าอิจฉาสิครับบ้านผมอะเชื้อมันแรงมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว ก็จริงนะคือคุณจักรอะก็มีพี่น้อง4 คนนะแต่เราอะจะเห็นแบบเด่นๆในละครแค่2 คนแต่ความจริงแล้วอะมีตั้ง4 คนเลยนะ แล้วตอนนั้นเนี่ยหนูพุกก็ท้องอยู่ด้วยนะจ๊ะโอ้โหแล้วก็ไม่รู้ว่าจะแฝดอีกไหมด้วยเนี่ยเชื้อแรงจริงยอมยอมบ้านเนี้ย <laughs> แล้วเอ้ยอย่าลืมยังไม่หมดนะยังมีน้องดารันอีกคนนึงนะคะก็น่าจะได้มาเป็นหลานคุณชายพีเหมือนกันนั่นแหละ แล้ว เขามีหลานกันหมดแล้วเนี่ยนะคุณชายรุดก็ยืนฟังยิ้มยิ้มอยู่คนเดียว <laughs> ก็แบบก็เพิ่งจะได้ลูกสะใภ้วันนี้นะ คุณชายรุดก็เลยแก้ตัวว่าเอ้าก็ตอนฉันแต่งคนแรกไงแต่มันก็ได้ไหมว่าคุณชายรุดกับท่านหญิงแต้วแต่งคู่แรกเลย พอมาเป็นรุ่นลูกเนี่ยก็เลยต่อให้ก่อนค่ะโอ้ย <laughs> คุยกันเพลินเนี่ยถึงเวลาแห่ขันหมากแล้ว คุณภูเนี่ยก็เดินมาซิบกระซิบคุณภูมิว่าเฮ้ยนี่ที่ให้ไปสืบอะว่าสาวๆเขาเตรียมอะไรมาได้เรื่องปะ แล้วจังหวะนั้นเนี่ยชีวาก็ได้ยินพอดีชีวาก็รีบสวนว่าไม่บอกหรอกค่ะไม่บอกฝั่งดิฉันต่างหากเนี่ยที่ต้องกลัวพวกคุณเวลาพวกคุณรวมพลังกันเนี่ย <laughs> แต่ว่าพอพวกพ่อได้ยินนะ ก็รีบแก้ตัวโอ๊ยพวกนั้นน่ะ มันแกล้งโหดเหมือนกันแหละ ความจริงนะ กลัวเมียหงอทุกคน เนี่ย แค่โดนเมียขู่ก็หงอกันหมดแล้ว ไม่ต้องมีกลัวหรอกลูก อะ เอาพอถึงเวลาแบบผ่านประตูเงินประตูทองเนี่ยนะ คุณสรุตก็โดนแกล้งสารพัดแกล้งสะบัดแบบสั่งให้เต้นท่าแปลกๆ อะไรก็ไม่รู้ร้องรำทำเพลงอะไรต่างๆ นานามั่งแบบที่เราก็ไม่คิดว่าคนอย่างท่านเลขาแบบถือตัวมาตั้งแต่ต้นเรื่องของเราเนี่ยจะยอมทำ เราสะใภ้เนี่ยก็ช่วยกันขู่ว่าก็แต่งคนสุดท้ายอะค่ะ มันก็ต้องยากที่สุดนะคะ เดี๋ยวคนที่แต่งแรกๆอะเขาจะน้อยใจ อะสรุปว่าคุณภูโชคดีสุดนะคะ แต่งคนแรกเนี่ย <laughs> โหดน้อยสุด แต่ คุณสรุปก็แก้ตัวว่า ฉันอาจจะไม่ใช่คนสุดท้ายก็ได้นะวายวายชีวาแบบเขินตายไปแล้วส่วนแต่คุณภูมิเนี่ยยืดอกยอมรับ ใช่ใช่ <laughs> โอ้ย เห็นดูชีวาหน่อยว่าชีวาเขินไปถึงไหนแล้ว ทีนี้น้องดุดก็เลยขู่เพิ่มว่าตอนนั้นอ่ะ จะให้โหดกว่านี้อีก จะได้รู้นะว่าการจะมาเป็นดวงใจเทวพรหมเนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่าย ๆเลยนะคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คนดูรู้ดีค่ะ แต่ละเรื่องนี้นะกว่าจะมารักกันได้เนี่ยปวดหัวปวดตับอะไรกันสุดๆ ผ่านด่านเคราะห์กันมาได้ขนาดนี้เนี่ยแบบ เก่งมากหมายถึงคนดูนะที่เก่ง <laughs> อ่ะคือเราตอนนั้นเนี่ย คุณสรุตก็แอบมองเข้าไปบนเรือน แล้วก็เห็นใครก็ไม่รู้เนี่ยแอบมองอยู่ แต่ว่าเห็นแค่เสี้ยวเดียวก็รู้แล้วว่าใคร เห็นอย่างนั้นเนี่ยคุณสรุตก็ขยิบตาให้ ว้ายอะไรอ่ะ อ่ะ สุดท้ายนี้เนี่ยก็ขอจบแบบตามย่อหน้าสุดท้ายของหนังสือเล่มนี้เลยนะ แบบซึ่งมันก็คือการปิดจักรวาลจุฑาเทพทั้งหมดเหมือนกันนะ เพราะว่า เพื่อจะเป็นดวงใจเทวพรหมสิงห์แห่งจุฑาเทพเนี่ยยอมอุทิศกายใจผ่านเรื่องยากลำบากเพื่อพิสูจน์รักแท้มาแล้ว สรุปมั่นใจว่าตัวเขาเองก็พร้อมที่จะสร้างตำนานความรักที่สวยงามและมั่นคงยาวนาน ไม่แพ้เรื่องของสิงห์จุฑาเทพคนอื่นอย่างแน่นอน นะก็ happy ending กันไปทุกๆคู่นะ แล้วก็จบ ปิดจักรวาลจุฑาเทพอย่างสวยงามนั่นเองทุกคน ดูจบแล้วเนี่ย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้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 งแจ้งเตือนนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ เดี๋ยวจะขาดตอนเอานะ